สวัสดีค่ะ สตางค์โรสลินเองค่ะ ก็วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะ สตางค์ก็อยากจะให้คุณแม่ทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆหลานๆไปนานๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนต่อท่านนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนคลอดเราออกมานะคะเราก็ควรมีความกตัญญูกตเวทีต่อท่านนะคะ ก็วันนี้ก็อย่าลืมเอาดอกไม้ไปไหว้ไปกราบไปขอโทษกับสิ่งที่เราเคยทำให้คุณแม่ไม่สบายใจหรือว่าเอ่อไปเถียงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกราบขอโทษท่านนะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณแม่แล้วก็คุณลูกทั่วๆโลกเลยนะคะ ก็สุขสันต์วันแม่นะคะ สวัสดีค่ะ